สนใจมั้ย พระเอกลูกดกฝากถึงต้นหอมขอเป็นเด็กโฮสต์สักครั้ง ธุรกิจบาร์โฮสในตอนนี้ของดีเจต้นหอมศกุนตลาบอกเลยว่ากำลังฮือฮาและไปได้สวยสุดๆ เพราะเธอได้เชิญคนบันเทิงระดับแถวหน้าไปเป็นเด็กโฮสต์แต่ละคนคว้าดื่มไปแบบไม่ธรรมดาเลยไม่ว่าจะเป็นพระเอกหนุ่มซีศิวัฒน์ ณัฐเทพหัสดินและบอย พิษณุล่าสุดนักร้องนักแสดงหนุ่มอย่างบีมกวีคุณพ่อลูกสี่ก็ดูสนใจอยากเป็นเด็กโฮสต์กับเขาบ้าง โดยหนุ่มบีมได้เผยว่าตอนนี้เด็กโฮสต์กำลังเป็นเทรนด์เราก็อยากลองเป็นเด็กโฮสต์ในบาร์โฮส โดยออยภรรยาได้พูดเสริมว่าถ้าสามีไปยืนจะต้องได้ยอด 1,000 ดื่มอย่างแน่นอน